วันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องสัตว์กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะแล้วก็มาตอนเช้ากันนะทุกคนขึ้นมาจองรถนะคะ ในช่วงเช้าเพื่อมาส่องสัตว์ในช่วงกลางคืนกันนะคะ เราก็เจอฝูงช้างอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก อันนี้เป็นลายเซ็นนะคะน่ารักมากทุกคนเป็นสัตว์สตาฟของจริงนะที่ทุกคนเห็นแต่ว่า don't touch นะคะ ทุกอย่าง don't touch นะเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอโป่งช้าง พอถึงช่วงกลางคืนแล้วก็ขับรถขึ้นเขาใหญ่อีกรอบหนึ่งนะทุกคน
ตอนนี้เราถึงที่จุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ที่เขาใหญ่ เรามาส่องสัตว์กันนะทุกคนรถออกประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
อันนี้รถก็ออกประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็เริ่มเจอเลยน้องเม่นนะคะน่ารักมากทุกคนแล้วก็ส่องๆไปก็เจอกวางเยอะมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็พี่คนที่ส่องสัตว์ให้เขาก็จะดูให้เรื่อยๆนะ แล้วก็แบบเราก็ลุ้นอะลุ้นทั้งทางทุกคนจนมาเจอช้างโขลงนี้นะคะกำลังแบบ กินอะไรสักอย่างอยู่นะแต่ก็คือเยอะมากนะช่วงนี้น้องไม่ค่อยออกมาเจอนะคะ แล้วก็หมดรอบแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
แต่ว่าบางอย่างอ่ะก็ถ่ายมาเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะทุกคนเพราะว่าแบบมันก็มืดนะ แต่ว่าสนุกนะคะทุกคนถ้าเกิด ใครมาเขาใหญ่แล้วแบบต้องการหา activity ทำเราแนะนำนะส่องสัตว์ตอนกลางคืนนะคะ สามารถมาจอยก็ได้หรือว่าเหมาคันก็ได้นะ แบบพวกพี่ๆคนขับรถหรือว่าคนส่องสัตว์อะดูแลดีมากนะเขาก็แบบ อธิบายให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพลินๆประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แนะนำ